หนึ่งในปัจจัยสี่ของมนุษย์คือ
อาหาร
อาหาร
<laughs>
และอาหารดีต้องมี
คุณภาพ
คุณภาพ
ผู้ผลิตที่ดีต้องคำนึงถึง
คุณธรรม
คุณธรรม
ทั้งหมดทั้งมวลมาจาก
จากใจ
ใจ ของผู้ผลิตอาหาร
ของผู้ผลิตอาหาร
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของมนุษย์ ไม่ว่ามนุษย์จะอยู่ที่ไหนอาหารจะต้องมี แล้วถ้าเป็นอาหารที่มีคุณภาพด้วยนะครับจะส่งเสริมชีวิตชีวีของ มนุษย์ตรงนั้นให้เจริญเติบโตและก็มีร่างกายที่แข็งแกร่ง และตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริษัท PY Food จำกัดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ของคุณพยงแซ่ลิ้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อไปเลยนะฮะ
คุณชัยโรจน์ฤทธิเมธีเศรษฐ์ นามสกุลฤทธิเมธีเศรษฐ์ ครับ
<laughs> ไอตอนที่ยังจนอยู่ก็ใช้แบบหนึ่งนะครับ <laughs> พอมีฐานะดีแล้วก็เปลี่ยนทั้งชื่อและนามสกุล
ครับ
แต่ไม่ลืมชื่อเดิมนามสกุลเดิมนะ
ครับตอนนี้แขวนแส้ไว้แล้วเพราะถ้าตอนมีแส้นี่ผมเคี่ยนก็น่าดู
เคียนเนี่ย เคียนจนกระทั่งชนะคนอื่น
<laughs>
ถือว่าเป็นสถานที่นะครับผู้ประกอบการด้านอาหารรายหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ยืนอยู่ได้อย่างสง่าผ่าเผย แต่การที่จะประสบความสำเร็จอย่างนั้นและยืนอยู่ได้แบบยืนนิ่งยืน ชนะคนอื่นได้เนี่ยนะครับ เขาจะต้องมีอะไรในใจเขาต้องมีแนวคิดแล้วมีการพัฒนาที่ไม่ หยุดนิ่งอยู่กับที่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อผู้บริโภคหรือลูกค้าที่ได้รับประทานแล้วจะต้องคิดถึงแบรนด์นี้คือแบรนด์โอชานะครับจะต้องยืนอยู่ให้ได้ แต่เหนือจากนั้นความในใจของผู้ผลิตอาหารหล่อเลี้ยงมนุษยชาติหล่อเลี้ยงคนไทยทั้งชาติเนี่ยจะต้องมีเรียกว่า จรรยาบรรณคุณธรรมที่ซ่อนใส่อยู่เนาะ
ครับ
มีมากไหมครับนี่
มีมาตลอดแล้วยังมีต่อไปก็มีเต็มตลอดเวลา ครับ
หนึ่งในนั้นมันเริ่มจากอะไรก่อนฮะ
คือเราคิดว่าเราเนี่ยจะต้องทำอาหารให้คนกินทั่วประเทศแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยเพื่อนบ้านที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็ส่งออกไป ให้กับAEC ทั้งหมดเนี่ยแหละครับแล้วก็ยังมีไป ทั้งยุโรปด้วย ครับเพราะฉะนั้นเราจะทำอาหารให้คนกินทั่วโลกเนี่ย เราจะต้องมีความรู้ แล้วก็มีความ ซื่อสัตย์
อืม
กับ ผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อให้เกิดคุณภาพ
อืม
การที่จะเป็นคุณภาพได้เนี่ยมันต้องรวมกันหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น วัตถุดิบ การควบคุมการผลิต เครื่องมือที่ทันสมัย
อืม
แล้วก็มีการตรวจ ทางวิทยาศาสตร์ด้วย เพราะว่าทาง ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยพอเห็น Product of Thailand หรือว่าผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยเนี่ย เขาไม่ต้องคิดมากประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะ กินด้วยความมั่นใจ
อืม
เพราะว่าอย.เมืองไทยเนี่ยค่อนข้างเข้มงวด กฎหมายเราเข้มงวดเราทำอาหารภายใต้กฎหมายด้วย ครับ แล้วก็ต้องให้มันมีรสชาติที่ดี ราคาไปได้แล้วก็
อ่า
จะเป็นผู้ประกอบการรายหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยที่เราก็ ไปด้วยกันกับ บริษัทที่ใหญ่ ๆ
อ่า
เรามอง
เดินคู่กันได้เลย
เราต้องตามไปให้ได้แบบนั้น
อ่า
ครับ เราเป็นบริษัท SME แบบ ขนาดเยอะขนาดย่อมขนาดกลาง
อ่า
ยังไม่ใหญ่โตขนาดเหมือนกับบริษัทที่ ผู้นำทั้งหลาย แต่เราก็มุคุณภาพเนี่ยต้องให้ได้
แต่คุณ เทียบเท่ากัน
ครับ
นะ
ต้องสะอาด
ถ้าผมพูดว่า คำว่าสองมาตรฐานเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดี เพราะว่าไปอยู่มาตรฐานหนึ่งกับอีกมาตรฐานหนึ่งคนละที่แต่สองมาตรฐาน ที่ถูกกำหนดและควบคุมที่คุณประยงทำอยู่เนี่ย ดีดียังไงหนึ่งมาตรฐานของตัวเองเนี่ย ที่มองผู้บริโภคเนี่ย ว่าต้องกินของที่มีมาตรฐานและสอง ยังโดนราชการ ควบคุมเข้าไปอีก นี่คือสองมาตรฐานคือทำให้มาตรฐานมันเป็น double ผมพูดอย่างนี้ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ ก็คือมี safety สักสองชั้นเลย โรงงานทำ มี ทาง ราชการมาดูแลด้วยตรวจสอบด้วย ขณะเดียวกันเราเองก็ต้องแข่งกับบริษัท ทั่วๆไป คือแข่งกับตัวเราเองนี่แหละ ให้มันมีคุณภาพ
อืม
ครับ ทีนี้เราจะบอกของเราดี บุคคลที่สามต้องโอเคด้วยต้องใช่ด้วย
อืม
เอาถามว่าของเราดีแล้ว ใครรับรองให้ ก็ต้องมีสถาบันรับรอง เช่นGMP HACCP อย่างเงี้ย
อืม
อย.อย่างเงี้ยอย.ก็เป็นราชการ ถ้า GMP ก็จะเป็นของหน่วยเอกชน ซึ่ง เข้มงวดมาก
อืม
และบางอย่างที่ ไม่มีหมูก็ยังมีเป็นฮาลาลด้วยนะ น้ำจิ้มเราก็เป็นฮาลาล
อืม
อย่างเช่น
ครับ
น้ำจิ้มอย่างเงี้ยก็จะมีฮาลาล
อ่า อ่า
อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ และพวกไก่หยองก็จะมีฮาลาล ครับน้ำพริกน้ำจิ้ม แล้วก็พวกไส้กรอกอย่างนี้ ถ้าเป็นมีรูปหมูนี่ไม่มีฮาลาลนะเพราะว่ามีสองฝั่งฝั่งหนึ่งฮาลาลอีกฝั่งหนึ่งนอนฮาลาล ครับ
<laughs> เนาะนอกจากมาตรฐานตรงนี้แล้วเนี่ยนะ นักชิมเรื่องชื่อนักชิมที่มีชื่อก็ยังมาช่วยการันตีให้เราอีก นะคนเหล่านี้ถ้ามันไม่ดีจริงเขาไม่มาเอาชื่อเขามาเสียนะ
<laughs> ครับ ครับก็คุณอาสันติ เสวกวิมลก็ได้มามอบ รางวัล ไอ้ที่ชิมแล้วผ่านมีหลาย item หลายตัวเลย ที่เรามีมาตรฐานอยู่
นี่ต้องบอกว่า ผมไม่ได้พูดถึงกำไรนะผมพูดว่าเงินหมุนเวียนที่เราอยู่กับคนงาน400กว่าคนนะครับกระบวนการผลิตเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยปีหนึ่งเราจะมีเงินเป็นพันล้านหมุนเวียนอยู่ไหม ไม่ได้กำไรนะฮะไม่ใช่กำไรนะฮะ
ครับครับ ก็อยู่เราๆอย่างเนี้ยฮะพันกว่าๆ ครับ
แล้วภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้มันกระเทือนบ้างไหมครับหรือว่ายังไปได้ดี
คือเรียนอย่างนี้ฮะเพราะว่าเราเนี่ยอย่างเช่นเราทำนมอย่างเงี้ย
ครับ
ปุ๊บนะครับ นมยี่ห้ออะไรไม่รู้ ตื่นมาแม่ค้ากาแฟต้องชง
อืม
คนกินกาแฟเนี่ย
อ่า
กาแฟเย็นถุงหนึ่งก็20 บาท25 บาท30 บาท40 บาทอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็น ปกติที่จะต้องกินอยู่ไส้กรอกโรงเรียน
ยังไงก็ต้องกิน
คนก็ต้องไปทอดเด็กก็ต้องกินเพราะมันเป็นของไม่ใช่ว่า
อ่า
ไม่จำเป็นกลายเป็นของจำเป็น แม่ค้าเนี่ย จะต้องเอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ไปทำเป็นอาชีพอีกทีหนึ่ง
อืม
อย่างน้ำแดงอย่างนมอย่างเงี้ยก็จะ
อืม เป็นลูกโซ่ไปเลย
ใช่เขาจะต้องเอาไปใช้
อ่า
ในอาชีพของเขาเป็นวัตถุดิบ
อ่า
ครับเป็น food service <laughs> ประมาณนี้ก็เลย
อ่า
ไม่ได้มีผลกระทบ กับยิ่งต้องทำให้ทันเพราะว่า
อืม
เราทำของ ระดับ คนกินส่วนใหญ่ ไม่ใช่ทำราคาแพงๆไม่อยากกินก็ยังได้แต่อันนี้ไม่กินไม่ได้เพราะว่า
อืม อ่า
มันกินอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
อ่า
ฮะเนี่ยที่เห็นอย่างเงี้ยเป็นของ อย่างงี้หมูหยองเนี้ย5 บาทไก่หยองเนี้ย5 บาทอย่างเงี้ย
อ่า
เด็กๆไปซื้อไปกินกับข้าวก็มีประโยชน์
อืม
ครับถึงมันจะไม่มีกำไรแต่ต้อง
อ่า
ทำไว้ ให้มันแบบเป็นการแบบ เหมือนกับโฆษณาแบรนด์ของเราไว้อย่างเงี้ย
อ่า
แต่ไม่มีกำไรนะ แต่
แต่ก็ไปได้
ขายดีเด็กเอ้ามันขายดีอยู่แล้วครับ
อ่า
เป็นอย่างเงี้ยครับ นะครับแล้วผมก็ยังดีใจอยู่นิดหนึ่งที่ว่า คนงานเรา400คนเนี่ย ต้องไปดูแล พ่อแม่ลูกหลาน ทางบ้าน
ใช่ไหมเงินก็ไหลไปเรื่อย
เขาก็จะได้มีเงินไป1คน เท่ากับ5คน เพราะนั้นผมมี400คนเนี่ย5 4ประมาณ
ๆอืม
2,000 กว่าคน ที่ได้ รับเงินจากตรงเนี้ยไปเลี้ยงดูครอบครัว
อืม
แล้วก็ยังมีแม่ค้าอีกนับพันรายที่ซื้อผลิตภัณฑ์เราไปก็เอาไปทำอาชีพก็ ส่งลูกส่งบ้าน ส่งอะไรต่างๆที่เป็น เงินที่ทำมาจาก วัตถุดิบของเราอย่างเงี้ย
ครับ
ผมเคยมีหยุดอยู่ประมาณ3วันเนี่ย ร้องกัน
อืมอืม
มาว่า ไม่มีของขายไม่มีเอายี่ห้ออื่นไปคนก็ไม่เขาบอกซื้อตัวไหนมาแทนมันก็บอกเดี๋ยวอีก2วันมาไม่ได้เลยครับต้องเป็นของที่จำเป็นมากๆเลยครับ
เนาะ อืมอืม
ช่วงโควิดผมก็ไม่ได้กระเทือนเลยมีแต่ว่าต้องทำให้พอ
อืม
ครับเป็นแบบนี้ครับ
ครับแล้วมันคือมันไม่ใช่แค่นี้ไง ผู้ผลิตแม้ว่าจะเป็น ตัวกลางนะครับ ก็ยังเป็นอะไร ยังต้องมีมุมมองอยู่เรื่อยๆเพื่อหา สิ่งแปลกใหม่ เข้ามาเติม เพราะว่านวัตกรรมนั้นมันไม่หยุดนิ่งฉะนั้นอาหารก็หยุดนิ่งไม่ได้เช่นกัน
ครับ
แล้วก็ คุณประยงนี่มีกระบวนการทำก็คือบางทีเนี่ยทำท่อน้ำเลี้ยงจากต้นน้ำเลย คือเลี้ยงด้วยใช่ไหมฮะ เลี้ยงด้วยแล้วก็แปรรูปด้วยแล้วก็ขายด้วยคือท่อจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับ ครับครับ
นะท่อเป็นท่อนี้เลยใช่ไหม
ครับเป็นวงจรเป็นห่วงโซ่
อืมอืม
อุปทานเป็นห่วงโซ่
เนาะ
ครับห่วงโซ่ธุรกิจครับ
อะไรก็ ทำให้ธุรกิจมันโต
ครับก็ได้ต้นทุน
อ่าอ่า
ที่ไม่แพงมากแต่ได้คุณภาพที่ดี
อ่า
มาก ครับ
ทีนี้ เห็นบอกว่ามี ตัวล่าสุดมาอีกตัวหนึ่ง นะครับเป็นการผสมผสาน
ครับ
ของลูกชิ้นอะไรนะฮะ
ครับเป็นลูกชิ้นนะฮะลูกชิ้นไส้ชีสก็คือ
อ่า
cheese ball นะฮะเป็น chicken นะเป็นลูกชิ้นไก่แล้วก็สอดไส้ชีสนะครับแบบนี้
อ่าอ่า อืม อืม
ทีนี้เวลา เด็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่วัยรุ่นนะครับ ที่อยากจะทาน ลูกชิ้นอยากจะทานชีส แล้วก็ได้ลูกชิ้นที่มัน
อืม
กลมกล่อม ลงตัวเนี่ยฟินมากเลยถ้าใครได้ชิมนะ
อ่าอ่า
เดี๋ยววางตลาดแล้วก็ เดี๋ยว
อ่า
ออก TikTok อะเดี๋ยวให้ทาง คุณฟางนะครับช่วยเป็น
อ่า
แอดมินครับ
กัดกล้มเข้าไปนี่ชีสเต็มปากเลย
โอทะลักเลย ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาจะกินจิ้มมาในเวลากัดต้องระวังนะปากต้องปิดให้ดีนะ
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มแล้วแบบนี้
นะ อืมอืม
ครับเอาไม้จิ้มปุ๊บแล้วก็ทานได้เลย
อืมอืม
แล้วก็จะ อร่อยมาก
ครับ
ครับ
แต่ว่าต้องติงเตือนไว้นิดนึงว่านั่งกินเรานั่งกินโต๊ะนี้ไอ้โต๊ะข้างๆถ้ากัดปี๊ดชีสไปโดนนะ <laughs> เกิดเรื่อง <laughs> มันพุ่งปี๊ดไป
ครับผม
นะครับ
ครับ
นี่คือ PY Food จำกัดบริษัท PY Food จำกัดนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการตำบลอะไรนะฮะ
ตำบลท้ายบ้านใหม่
ท้ายบ้านใหม่นะครับ
ครับ
เขาทำสิ่งนี้นะครับ ทำสิ่งที่ว่าเป็นอาหารหลากหลายชนิดหล่อเลี้ยงผู้คนหล่อเลี้ยงคนไทยหล่อเลี้ยงเพื่อนบ้านแล้วก็ชาวต่างชาติ มาช้านาน ถือว่าทำให้คนมีความสุข ทำให้คนมีอาหารที่มีคุณภาพบริโภคก็ถือว่าเป็นการทำบุญ อย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยเหลือ
ครับก็ทำให้คนมีอาชีพนะครับ
และมีอาชีพมีรายได้มีงานทำใช่ไหมครับ
มีรายได้ครับ ยัง นึกอะไรไม่ออกก็ เอาลูกชิ้นไปปิ้ง
อืม
งานสงกรานต์
กลับบ้านไปเนาะ
ปีใหม่ก็ซื้อลูกชิ้นเนี่ยไปทอดไปปิ้งก็ ขายได้แล้ว
นะ
ครับ
คนงานของเราเนี่ยเรียกว่ามีทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานแล้วก็เพื่อนบ้านก็มีมา
ใช่ครับ
นะครับช่วยคน400คนไม่น้อยนะ
ครับ400ต้องไปเลี้ยงคนอีกหลายร้อย
ใช่ไหม
<laughs> เป็นพัน
อ๋อคนละห้าคนละห้าโอ้โห
บางครอบครัวก็5
ก็
คน 10 คนน่ะที่ใน
ใช่ครับ
ครอบครัวเนี่ย
เกิดการ หมุนเวียนเนาะ
ครับ
ของกระแสเศรษฐกิจกระจายไปทั่วเรียกว่าทั้งประเทศแล้วก็เพื่อนบ้านเรา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับให้เราได้มารู้เรื่องราวของบริษัท
ครับ
PY Food ช่วยคนช่วยชาติช่วยเศรษฐกิจ ช่วยบ้านเมือง
ครับครับ
<laughs>
ជម្រាបសួរបងប្អូនខ្មែរទាំងអស់គ្នាថ្ងៃហ្នឹងគឺរោងងាន PY Food ដែលថានៅប្រទេសថៃគាត់មានអាហារនៅប្រទេសថៃទៅលក់នៅខ្មែរដែលថាឆ្ងាញ់ស្អាតហើយនឹងធ្វើឲ្យជឿជាក់លក់ហើយនឹងមានលោកឈិនលក់សូមបងប្អូនដល់គ្នាគ្រប់គ្រងផងណាថ្ងៃហ្នឹងមកប្រាប់ឲ្យដឹងថាឆ្ងាញ់។
ของเราสินค้าที่ เป็น signature เป็น ของที่ขายดีอันดับหนึ่ง
ต้นตำรับเลย
กับ number one ก็คือหมูหยองสำหรับทำเบเกอรี่นะครับใครจะทำขนมไส้ขนมเปี๊ยะขนมปัง ไส้แซนด์วิช โรยเครปนะอย่างนี้ครับตัวนี้เป็นหมูหยองทำเบเกอรี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหมูหยองที่เอาไปทาน
ตัวนี้ สำคัญเลย
กับพวกข้าวต้ม
น่า
นะครับอันนี้คุณอาไปเปิดพิสดารมานะครับ แล้วก็จะมีน้ำพริกเผาหมูหยองอันนี้อร่อยมากครับพร้อมทานได้เลยนะครับ
วางตามร้านชำทั่วไปไหม
มีวาง ทั่วไปครับ แล้วก็จะมีคู่กันก็คือเป็นน้ำพริกเผาโอชาตัวนี้สำหรับทำไส้ขนมปัง ทำเครป เอาไปผสมกับหมูหยองแล้วใส่ขนมปัง
พวกแม่ค้าก็ต้องซื้อไป
นะฮะอย่างนี้ฮะขายดีมากแล้วยังมีน้ำจิ้มไก่นะครับ โอชา ครับเราทำหลากหลายครับแล้วก็ยังมีน้ำจิ้มลูกชิ้นอย่างนี้ ของโอชาที่เปิดพิสดารในนี้ก็ขายดีมากวันหนึ่งประมาณเป็นหมื่นกิโลต่อวันนะครับ แล้วก็มีอย่าง หมูหยองอย่างจานนะครับ อย่างนี้ก็ส่ง ไปลาวไปเขมรอันนี้ขายดีมากไปทีละหลายรถ10 ล้อแบบนี้ครับ แล้วก็ยังมีอย่างซอง5 บาทนะครับ ไก่หยอง อันนี้มีฮาลาลด้วย นี่ขายนี่พวกที่ซอง5 บาทหมด นะครับแล้วยังมีไส้กรอกแดง ในตำนานนะครับ อันนี้เป็นไส้กรอก สีไทยเลย ครับที่หายไปนานๆเนี่ยโรงงานอยู่ที่นี่ ครับเป็น สูตรต้นตำรับ ครับ
แล้วขายเลือดได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นน้ำแดง ครับเป็นแฮปปี้บอยนะครับอันนี้ ครับอร่อยมาก
บอยมีความสุข
ครับเด็กมีความสุขครับและนี่จะเป็นนมข้นหวานอันนี้ของเราทำเอง
ทั้งกระป๋องทั้งบีบ
ใช่ฮะ ครับแล้วก็ยังมีเต็มซองเล็กๆซอง sachet นะครับแบบนี้สามารถทานได้ มื้อหนึ่งแก้วหนึ่งกาแฟแก้วหนึ่งขนมปังแผ่นสองแผ่นก็ทานได้ไม่ต้องไป เปิดกระป๋อง ครับผมเอ๊ะเป็นน้ำจิ้มเนี่ยมีฮาลาลนะครับ ครับแล้วก็อย่างน้ำหวานนี่ก็จะมีฮาลาล ครับ
แต่พวกนี้ต้องต่ออายุใช่ไหม
ก็ฮะ แล้วก็ อย่างนมก็มีฮาลาล ครับ
อ๋อยุโรปก็ส่งไปแล้ว
ครับแล้วนี้เป็นถุง2 กิโลอันนี้ร้านกาแฟ ชอบใช้ครับ ครับ นี่ก็จะมีฮาลาล
อันนี้เป็นอะไรนมเหรอ
ครับนมข้นหวานครีมข้นหวานฮะ เรียกครีมข้นหวาน ใส่พวกกาแฟครับผม
คุณภาพเท่าเทียมกันเนาะ
ครับๆก็ฮะ
แบรนด์ดัง แต่ราคาเราย่อมเยาวกว่า
<laughs> ราคา ดีครับ
ดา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  ดาอาหารดี มีประโยชน์ต้องไม่มีโทษนะครับแฟนแฟน PY Food เขาทำส่งทั่วแดนเชิญแฟนแฟนได้มาซื้อกินกัน สนุกสุขสันติสมุทรปราการดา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  ดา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  ขอให้ PY Food จำกัด ที่จังหวัดสมุทรปราการจง
เจริญ
จง
เจริญ
เนียงสลันเนี่ย แล้วสวยว่าไงสวย
สะอาด
สวยสะอาดเนาะอร่อย
ใช่งานค่ะ
เจ้านายหล่อว่าไง
หล่อมากค่ะหล่อมากค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง